พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง คำพูดและการกระทำสำแดงชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อสี่สิบสามถึงข้อสี่สิบเก้าซึ่งพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราพบเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงคริสเตียนของเรานะครับในพระคำของพระเจ้าพูดถึงว่าต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลวหรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดีเราจะรู้จักต้นไม้แต่ละต้นได้ก็ด้วยผลของมันนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราอยากจะรู้จักใครว่าใครเป็นคนของพระเยซูจริงๆก็ดูการประพฤติปฏิบัติดูผลที่ออกมาจากการดำเนินชีวิตของเขาอะนะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วในชีวิตจริงนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเป็นเหมือนผมนะครับว่าเรามักจะเจอผู้คนที่พูดเก่งสอนเก่งแล้วก็อธิบายอะไรนี่ชัดเจนเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าการดำเนินชีวิตนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสอนกันเลยนะครับหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวบางครั้งเราก็รู้สึกในความเป็นมนุษย์นะครับเราก็ผิดหวังเราก็น้อยใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้เราอุตส่าห์เชื่อใจอุตส่าห์ฟังแล้วก็เคารพนับถืออย่างมากมายแต่พอเจอการดำเนินชีวิตการประพฤติปฏิบัติที่เขามีต่อเราหรือต่อสังคมต่อภาพรวมต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกับที่เขาพูดเลยอ่ะแล้วทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากเลยทีเดียวนะครับบางทีมันก็เป็นเหมือนกับอะไรที่ขัดขวางรบกวนชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อเจอหน้าคนนี้แล้วทำไมมันรับไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าเราก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเข้าใจนะครับว่าเขาเป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวแกงมนุษย์ขี้เหม็นเหมือนกันเขาก็คงจะมีข้อบกพร่องและมีข้อจำกัดก็ให้อภัยเขาไปนี่ก็เป็นการปลอบใจตัวเราเองที่เราจะไม่ไปถือความถืออะไรกับคนแบบนั้นนะครับแต่ว่าบางทีคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เป็นคนเล็กคนน้อยนะครับเป็นพวกผู้ใหญ่เป็นพวกผู้นำที่เราต้องยกมือไหว้ต้องติดตามเขาโดยตลอดเชื่อฟังเขาแต่ปรากฏว่าเขาดำเนินชีวิตอีกแบบหนึ่งมันไม่ตรงกับคำพูดที่เขาพูดมันก็ทำให้เราเจ็บปวดได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่เรากำลังพบเจอกันในสังคมอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ว่าในพระคำของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาด้วยกันในวันนี้ ได้ยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าคนดีย่อมเอาสิ่งดีออกมาจากคลังดีในจิตใจของตนและคนชั่วย่อมเอาสิ่งชั่วออกมาจากคลังชั่วในจิตใจของตนเพราะว่าปากย่อมพูดสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในจิตใจจะอย่างไรก็ตามนะครับขอให้พระคำของพระเจ้าอย่างน้อยเมื่อเราได้ยินได้ฟังจะช่วยเตือนสติเราว่าเราจะไม่เป็นเหมือนคนเหล่านั้นเราจะดำเนินชีวิตทั้งการพูดและการกระทำของเรานั้นให้มันสอดคล้องกันขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นไว้วางใจและเชื่อใจและได้รับพระพรของพระเจ้าเมื่อเห็นการดำเนินชีวิตของเราและเมื่อได้ยินสิ่งที่เราพูดเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปให้มันสอดคล้องกันคนอื่นจะเป็นอย่างไรก็มอบไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาก็จะต้องยืนรายงานเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ใช่หน้าที่กงการของเราที่จะไปตัดสินเขานะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะเคารพไม่เคารพฟังไม่ฟังนั้นเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจของเราเองได้แต่ตัวเราเองนะสินะครับว่าเราจะไม่เป็นคนแบบนั้นจะไม่ไม่เป็นเหมือนเขานะครับเราจะขอให้เราเป็นต้นไม้ที่มีผลออกมาตรงกับต้นนั้นและทำให้ผู้คนสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าได้ผ่านชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อสี่สิบสามถึงข้อที่สี่สิบเก้าผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมลูกาบทที่หกข้อสี่สิบสามถึงข้อสี่สิบเก้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การรู้จักต้นด้วยผลของมัน ต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลวหรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดี เพราะว่าจะรู้จักต้นไม้แต่ละต้นได้ก็ด้วยผลของมัน เขาทั้งหลายย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อจากต้นไม้มีหนามหรือเก็บผลองุ่นจากต้นระกำคนดีย่อมเอาสิ่งดีออกจากคลังดีในจิตใจของตน และคนชั่วย่อมเอาสิ่งชั่วออกจากคลังชั่วในจิตใจของตน เพราะว่าปากย่อมพูดสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในจิตใจ รากฐานสองชนิด ทำไมพวกท่านเรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ไม่ทำตามสิ่งที่เราบอกนั้น ทุกคนที่มาหาเราและฟังคำของเราแล้วทำตาม เราจะสำแดงให้พวกท่านรู้ว่าเขาเป็นเหมือนอะไร เขาเป็นเหมือนคนหนึ่งที่สร้างบ้านเขาขุดลึกลงไปแล้ววางรากฐานอยู่บนศิลาเมื่อมีน้ำท่วมและมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวมาซัดบ้านนั้นมันก็ไม่หวั่นไหวเพราะถูกสร้างไว้อย่างมั่นคง ส่วนคนที่ได้ยินและไม่ทำตามก็เป็นเหมือนคนหนึ่งที่สร้างบ้านอยู่บนดินโดยปราศจากรากฐานเมื่อมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวมาซัดบ้านนั้นมันก็พังทลายลงทันทีและความหายนะของบ้านนั้นก็ยิ่งใหญ่ จบพระธรรมลูกาบทที่หกข้อสี่สิบสามถึงข้อสี่สิบเก้า คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้ว่า ด้วยว่าต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลวหรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดี นี่เป็นกฎธรรมชาติของต้นไม้ที่เรารู้จักกันดีนะครับ แน่นอนว่าเรารู้จักต้นไม้จากการที่เราเห็นว่ามันมีใบมีดอกและมีผล เราย่อมไม่เก็บลูกมะเดื่อจากต้นไม้มีหนาม หรือย่อมไม่เก็บลูกองุ่นจากต้นระกำ ต้นมะม่วงย่อมเกิดผลเป็นลูกมะม่วง และต้นองุ่นย่อมเกิดผลเป็นลูกองุ่น จะไปเกิดผลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นโลกแห่งจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกัน ถ้อยคำทุกถ้อยคำที่เราพูดออกมาจากปากของเรานะครับ ย่อมแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ถูกสะสมเอาไว้ภายในจิตใจของเรา ถ้าผู้ใดสะสมความดีไว้ในใจของเขา เขาก็ย่อมพูดแต่ความดี แต่ถ้าผู้ใดสะสมความชั่วไว้ในใจของเขา เขาก็ย่อมจะพูดแต่ความชั่วร้ายซึ่งอยู่ในใจของเขาออกมา สิ่งที่อยู่ในใจ ก็จะถูกสำแดงออกมาภายนอกเป็นถ้อยคำและเป็นการกระทำของเขานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินถ้อยคำและได้เห็นการกระทำของคนหนึ่งคนใด เราก็ย่อมทราบได้ทันทีว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว คุณผู้ฟังครับจงรู้เถิดว่าจิตใจของเราได้บังเกิดใหม่ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับดังนั้นถ้อยคำและการกระทำของเราก็จะเป็นไป โดยการกระทำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยและในที่ที่ใดก็ตามที่ถ้อยคำของเราตกก็จะเปรียบเสมือนเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐตกที่นั่นมันก็จะงอกขึ้นและเกิดผลด้วยนะครับและในที่ที่การกระทำแต่ละการกระทำของเราถูกสำแดงออกมา ที่นั่นความสว่างของพระคริสต์ก็จะปรากฏขึ้นชัดเจนด้วย ซึ่งเป็นผลที่แท้จริงของคริสเตียนนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเรียกร้องอยากจะเห็นผลอย่างนี้เกิดออกมาจากคริสเตียนในทุกเวลาทุกสถานที่ทุกสถานการณ์และทุกคนที่เรียกว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้นอกจากคนที่เกิดผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางถ้อยคำการกระทำและการดำเนินชีวิตประจำวันเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้หนุนใจเราทั้งหลายนะครับที่เราจะเกิดผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกวันทุกเวลาของชีวิตเรานะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้ต่อไปว่า เหตุไฉนท่านทั้งหลายจึงเรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแต่ไม่กระทำตามที่เราบอกนั้น คำกล่าวนี้นะครับไม่ได้เป็นพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับพวกฟาริสีหรือพวกธรรมจารย์ซึ่งต่อต้านพระองค์นะครับแต่เป็นพระดำรัสที่พระองค์ตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ผู้ซึ่งเชื่อในพระองค์หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนผู้ซึ่งไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ปากพูดนะครับทั้งนี้เพราะว่าคริสตศาสนานั้นไม่ใช่ศาสนาที่เน้นแต่การพูดแต่เป็นศาสนาที่เน้นการปฏิบัตินะครับแก่นแท้ของคริสเตียนเรานั้นไม่ได้อยู่ที่แค่การพูดแต่อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติและแผ่นดินสวรรค์ก็ไม่ได้อยู่ที่การพูดแต่อยู่ที่ฤทธิเดชเท่านั้น แต่สำหรับคริสเตียนในปัจจุบันนี้นะครับเชื่อว่าจะมีการพูดมากกว่าการปฏิบัติ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากใช่ไหมครับเพราะว่าศาสนาที่ปราศจากการปฏิบัตินั้นก็เป็นสิ่งที่ตายแล้วถ้าเราบอกว่าเราเชื่อพระคริสต์นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราได้ยินพระวจนะของพระคริสต์แล้วเราต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามนี่แหละคือการรักและเชื่อในพระคริสต์ คนเช่นนี้เป็นเหมือนคนที่สร้างบ้านบนรากฐานที่เข้มแข็ง ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีพายุใหญ่พัดมาจนเกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความเชื่อของคนคนนั้นหวั่นไหวไป แต่สำหรับคริสเตียนที่ไร้การปฏิบัติคือคริสเตียนที่มีแต่ปากที่มีแต่การพูดเท่านั้นก็มักจะล้มลงเมื่อมีความทุกข์ยากลำบากมาถึงเพราะว่ารากฐานแห่งความเชื่อนั้นไม่มั่นคง คุณผู้ฟังครับในทุกวันนี้การดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อของเราอยู่ที่การยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตามหรือว่าอยู่ที่การพูดเพียงแต่ปากเท่านั้น ให้เราทบทวนการดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อของเราทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใครคือคริสเตียนแท้ คริสเตียนแท้ก็คือคนที่ยอมฟังพระวจนะและเอาใจใส่พระวจนะของพระคริสต์เป็นอย่างดีแล้วใครคือคนที่ได้รับพระพร คนที่ได้รับพระพรคือคนที่ได้ยินพระวจนะของพระคริสต์แล้วปฏิบัติตามโดยการยอมเชื่อฟังนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายสรุปในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อสี่สิบสามถึงข้อสี่สิบเก้าเอาไว้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระเยซูทรงเปรียบคำพูดเป็นผลและเป็นลำต้นเป็นจิตใจ คนนั้นเป็นคนแบบใดคำพูดของเขาก็เป็นอย่างนั้น คนชั่วจะพูดสิ่งที่ชั่วและคนดีก็จะพูดแต่สิ่งที่ดี คำพูดสะท้อนสิ่งที่เราให้คุณค่า คำพูดชี้ให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา หากไม่ระวังแม้แต่คำพูดที่เหมือนกับพูดเล่นๆก็จะทำให้เห็นว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในใจ ค่านิยมที่เราให้ความสำคัญและสิ่งที่เราแอบเห็นด้วยลึกๆก็จะถูกเปิดเผยออกมาในคำพูดนั้น คำอุปมาเรื่องบ้านที่สร้างอยู่บนศิลาและบ้านที่สร้างบนดินที่ปราศจากรากฐานก็เช่นกัน ไม่เพียงแค่คำพูดแต่การกระทำก็เป็นเช่นเดียวกัน คนที่ทำตามพระวจนะจะได้รับผลคือชีวิตที่มั่นคง ส่วนคนที่ไม่ทำตามพระวจนะแต่ทำตามความคิดตามค่านิยมความรู้สึกหรือคำปรึกษาของคนอื่นไม่ว่าจะฟังดูแล้วดูฉลาดเท่าใดก็ตามแต่หากขัดกับหลักคำสอนในพระคัมภีร์ชีวิตของเขาจะไม่ตั้งมั่นคงแต่จะล้มพินาศลงเมื่อต้องพบกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ลองสังเกตคำพูดและการกระทำของตัวเราเองในวันนี้ดูนะครับว่าเราได้หลุดปากพูดอะไรออกไปหรือไม่ และเช่นเดียวกัน การกระทำที่เราทำอยู่นั้นเราทำตามใคร เราทำตามกระแสอะไร เราเป็นเหมือนโลกหรือว่าเหมือนพระเยซูกันแน่ นั่นแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ สถานการณ์เพียงแต่ทำให้เราได้เห็นตัวเองชัดเจนขึ้นอย่าไปโทษใครแต่จงกลับใจใหม่หากว่าชีวิตของเรานั้นได้ตามกระแสตามค่านิยมตามคำแนะนำของโลกนี้มากกว่าติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับให้เราพิจารณาดูชีวิตตัวเราเองว่าเรากำลังตกต่ำและระส่ำระสายอยู่หรือไม่ ชีวิตของเราตกจากมาตรฐานของพระเจ้าไปเพียงใด คุณผู้ฟังครับหากว่าเรารู้ว่าเราหล่นจากมาตรฐานของพระเจ้าไปไกลแค่ไหนเราต้องกลับมาหาพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราที่จะมีความเชื่อเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในพระองค์และติดตามพระองค์ให้ใกล้ชิดนะครับกลับใจใหม่ดำเนินชีวิตใหม่ติดตามพระองค์อย่าให้ชีวิตของเรานั้นออกไปห่างไกลจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเกินไปนะครับเมื่อเรารู้ตัวรีบหันกลับมาหาพระองค์ในทันทีครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสวัสดีครับ
เหตุใด พระเจ้าประทานพระคุณเมตตาการุณชีวา ไม่ควรความรักเลิศล้ำวิญญาณไทยข้าเป็นของพระอ งค์ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่ง มอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เหตุใด พระเจ้าประทานความเชื่อความรอดเพื่อตัวของข้า หรือควรวางใจในพระสัญญาประทานสุขสันต์ปรีเปรม แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่ง มอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เหตุใด พระวิญญาณทรงฤทธิบาปไร ชีวิตพ้นภัย สำแดงพระเยซูตามพระทัยวางใจ ในพระสัญญา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่ง มาไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ ชีวิตของข้าดำเนินทางใด จะพบเหตุร้ายหรือดี วันคืนสดใสหรือทุกราวีก่อนพบพระพักตร์ปรีดา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่ง มอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เวลา พระเจ้าเสด็ จกลับมาข้าไม่รู้ว่าเมื่อใด ห่วงเหวข้าเดินกับพระผู้ไทยหรือพบพระในสวรรค์ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ อาเมน